Where are you มาอีกแล้วครับ วัน หนึ่ง ดี บวก Day Artist นะครับ ปรานบุรีเขาตะเกียบ อันนี้ก็มากับครอบครัวนะครับ อันนี้รอคิวเข้าร้านนะครับ อันนี้ก็วิวฮะ ติดทะเล เป็นร้านยอดนิยมครับ หลายคนคง เพื่อนๆคงเคยมากันแล้วนะครับ เพราะก็เปิดมาสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่า ผมมาที่นี่ก็ต้องมาครับ ที่ยอดนิยม ตกแต่งดีครับ เลยหัวหินมานิดนึง เดี๋ยวจะ มารีวิว ตอนสั่งอาหารนะครับ ไอ้สั่งกาแฟ นะครับ ก็เป็นเครื่องดื่มเป็น ติดกับคอนโดนะครับ ก็เด็กวัยรุ่นเยอะนะครับ สาวๆเยอะมากนะครับ ใครอยากมาดูสีสันนะครับ ทะเล สวยนะครับนี่ดูครับคนเยอะมาก หนึ่ง Day Artist นะครับ บรรยากาศดีมาก กิน เรียกอะไรนะกินกาแฟริมทะเลนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกร้านหนึ่งนะครับ คอยติดตามกันว่าจะไปร้านไหน นะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่สวยงามอีกร้านหนึ่งนะครับ คนมาเยอะแยะนะครับ ตอนนั่งชิลๆ ก็นี่ตรงนี้ไฮไลท์เด็ดนะครับ เห็นไหมหินสูงนี่สวยมากครับ เป็นเขตอ่า พระราชฐานนะครับ ตรงหินสูงๆเนี่ยไม่ให้เข้านะครับ สวยครับตรงนี้ หินหินภูเขานี้สวยมากนะครับ จะอยู่ข้างๆกับร้าน หนึ่ง Day บวก Day Artist นะครับ หนึ่ง ดี บวก Day Artist เรียกไม่ค่อยถูกกัน มีมะพร้าว มีคาเฟ่นะครับ มีกาแฟ เดี๋ยวไว้จะสั่ง มารีวิวว่ารสชาติพอได้ไหม มาติดตามกับเราช่อง Where are you นะครับ คนรอพรึบ วันนี้ก็มากับครอบครัวนะครับ ที่หัวหิน เผื่อเพื่อนๆสนใจมาได้นะครับ หนึ่ง ดี หนึ่ง ดี บวก Day Artist นะครับ